โอ้ อาจจะตกใจซะขนาดนั้น
มาได้ยังไง
จันทโครพเจ้าเอ๋ย
ด้วยนี่เจ้าเป็นใครอ่ะ
อีตอนซ้อมเจ้าไม่ได้เล่นอย่างนี้เลยนะ
เป็นใครเนี่ย
ถ้าพระเอกลิเกอ้ากันขนาดนี้ เห็นทีว่าจะอยู่กันไม่ได้
ใครอ่ะ
เจ้าแปลกใจใช่หรือไม่
ใช่
ดูจากการแต่งตัวเรา
อย่าบอกนะ
ก็ไม่เหมือนเจ้าอยู่แล้ว เราไม่ใช่มนุษย์
นายกเหรอ
ถ้านายกจะใส่เครื่องหัวใหญ่สักขนาดนี้ แล้วบอกเลยว่าที่ใส่อยู่เนี่ยไม่ต่ำกว่าสิบกิโล
ใครเนี่ย
แล้วเราใส่รอเจ้ามาเกือบสองชั่วโมง เรายืนรอเจ้าขยี้อยู่กับชาลอต เราถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออกถอดเข้าถอดออก อยู่เป็นแรมชั่วโมง แต่เพื่อวันเกิดเจ้าแล้วเราทำได้ เจ้าจะเล่นกันแค่ไหนเราก็รอได้ ก็แค่เลิกงานนี้กระดูกคอข้าอาจจะเสื่อมก็ได้ เอาเราเข้าในท้องเรื่อง เรา คือพระอินทร์
อุ้ย
ก็เจ้าเสี่ยงสัตว์อธิษฐาน ร้องอัญเชิญขอความช่วยเหลือเราจึงลงมาจากฟากฟ้า เอานี่พ่อพระเอกลิเกเขาจะไม่หันตูดให้คนดูด้วย ไอตอนซ้อมพี่ก็ลืมบอกเจ้าไป อ่ะในเรื่องอ่ะ มันก็ซื่อเหมือนกันนะพระเอกคนนี้นะ ไม่นอกจากไม่หันตูดแล้วก็ไม่หันตูดให้เราด้วย ข้างข้างทะแยงทะแยง คนละครึ่งห้าสิบห้าสิบคนดูเห็นหน้าเราห้าสิบ เราเล่นกับเจ้าเห็นหน้าห้าสิบถั่วถั่วต้ม เจ้าฝึกไปเรื่อยๆฝึกไปเรื่อยๆเพื่อบอสนวัตจะเอาลิเกไปเล่น เพราะฉะนั้นแล้ว เจ้าเรียกร้องให้เรามาเจ้ากำลังเดือดร้อนใช่ไหมโอ้โหบาดแผลบนหลังเจ้าเจ้าบาดเจ็บมาใช่หรือไม่พอจันทโครพ
ใช่แล้วเจ้าค่ะ ใช่แล้ว
เออ แหม พวกเธอก็อย่าไปจับผิดพระเอกนะสิ ให้จับพระเจ้าค่ะเจ้าค่ะแล้วก็เลยเลยไปมั้งก็ได้
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ ไม่เป็นไร ถ้าหากว่าเจ้าบาดเจ็บ ข้าจะเสกมนต์คาถา รักษาแผลเจ้าเอง
จริงเหรอเจ้าค่ะ
ด้วยมนต์ คาถา ด้วยปัญญา ของเรารักษาบาดแผล ที่โดนเขา ให้หายพัน โอ้ ทำไมจะเคารพหายเจ็บใช่ไหม อ่า เห็นไหมเจ็บไหม
ใช้อะไรอ่ะ
ขาเราเจ็บไหม
ใช้อะไรอ่ะข้าหายเลย
อ้าว เราเป็นพระอินทร์เรามีคาถาอาคมรักษาบาดแผลอย่าว่าแต่แผลกายแผลใจเราก็รักษาได้
ข้าเจ็บกายไม่เท่าไหร่พระเจ้า
เจ็บใจเรื่องอะไรพระเจ้าเหรอ เรื่องเรียกกูพระเจ้าเหรอ เอาละอาเมน เอาละพ่อพระเอกอิงฟ้า เจ้าอยากเรียกอะไรสบายใจเจ้าเรียกเลย เราเป็นให้เจ้าได้ทุกสิ่งอย่าง พระอินทร์พระอินทร์ลูกพระอินทร์ เจ้าเจ็บใจเรื่องอะไรจันทโครพ
ข้าโดนนอกใจโดนผู้หญิงหักหลังมาสิ
โดนผู้หญิงหักหลัง
ใช่แล้ว
ผู้หญิงคนนั้นชื่ออะไร แครอทเหรอ เอาในเรื่องเอาในเรื่อง โมลา
โมลา